แต่ไอ้โลกิบอกว่าเขาบอกว่ายังมันเด้ง
โน้ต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 
ครับ
วันนี้วันเงินในบัญชีไหมน่ะ
ไม่มีพี่
มีไหม
เซียนเซียน
ไม่มีเหรอ
จะทำอะไร
จะโอนไป
เงินในบัญชีไม่มีเลยเพราะว่าเมียมันยึดหมดผมนี่ไม่มี
ไม่รู้นะแต่
ให้มันให้มา100 เดียวอ่ะเมื่อเช้าไปซื้อกาแฟกิน
เอาสีแดงไปตีโฟแล้วตีไม่ไป มันได้เงิน
เอายัง
ว่าเขาออกแบบมาเพื่อ
เอาเปิดเกิน
โปแบบโปจีนด้วยนะ ไม่ใช่โปแบบโปยุโรป
คนจีนเขาวางแผนไว้อย่างแนบเนียนนะไอ้ ให้มาหลงขึ้นมาแทนนะ
ใช่
รองประธาน
ลงมาทางนะลงมาทาง
ลงรองประธานนะ
เออ
ใครที่ว่าเป็นประธานผมไม่เคยรู้จัก
หวังลี่จินนะ
นี่จีนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
นะ
ตำนานเหรอ
ตำนานตำนาน
คิงรุ่นแรกเลยนะนั่นน่ะ
ก็ยังไม่มีใครตีสไตล์หวังลี่จินนะ
หวังลี่จินแบบไหน
เขาตีตีดีตีเบี่ยงแขน ตีได้ชน
แต่ที่คนโดนปลดไปไม่เห็นหลายปีใช่ไหม
ตีผู้เหรียญ
เออเขาลาออกเองแหละหรือก็เหรียญ
แล้วเท่ากับโดนกดดันแหละออกเองแล้วบอกว่าโดนปลด
อุ้ยกระโดด
พูดยากนะ
ไม่ได้ โดน
สองเท่ากัน
ผมว่ามันเป็นเกมนะอาจารย์นะ
มันพูดยากเพราะว่า
โอ้โห
เราจริงๆเราพอจะรู้แล้วแหละ
โอ้โห
ดูทรงแล้ว
2-4
ดูทรงแล้วหลิน หลินคือทรงหลินเกาหลวง
โอ้
หลินติงคุณ ยกเว้นฝังคุณชิน
3-4
ที่พอมีแวว
อ่า
ยกเว้น ถามคน
อ่าฮะ
ไปแบบไม่สุด
4 เท่ากัน
ถ้าไม่จุดไม่มีจุดมากเลยอาจารย์
เฮ้ย
สุดไหมครับ
ไม่สุด
5-4
สุดไหมแต่ว่ามันพูดยาก
อ๋อฮะ เอาเท่า
ตีเหมือน
เอาบอกว่า
เพราะว่ามันไม่คงที่ก็ได้นะ ไอ้เรื่องจิตใจยังไงก็สู้พวกฟางหลงไม่ได้นะ สำคัญเนาะ สำคัญมากเลยนะจิตใจ
ไม่ลง6 เท่าโอ้โหตาย
อย่างตอนที่ตีกันเองอ่ะมันอาจจะแบบคุ้นเคยกันนะ เอาชนะฟางชนะหลงได้ก็ปกติเนาะเพราะว่าซ้อมอยู่เนาะ
7-6
ไปตีกันต่างประเทศเนี่ย พี่โจลืม
โอ้
เอฟซีหมด
เจ็ดเท่า
ทำไม
แค่ไหม
โอ้ยเอา
เดี๋ยวมีคนมากำลังไป
อ๋อกติก
7-8 7-8
แข่งมันจะ
อุ้ยโอ้กระโดดเสียอีกแล้ว
เท่ากัน ไป เก้า โอ้โห ยอด เท่า
วันนี้ใช้พลังเยอะหน่อย ยังไม่ได้ตีกับบิ๊กเลย
ว่าเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ที่หนักอยู่
จานไม่ไหวจานไม่ไหว
ตีเป็น
เออ
180เนี่ย
นะ
อ๋อดิว สี่ดิ สิบเว้ย โอ้ย
อุ้ยเกือบ
10 11เสิร์ฟกินก่อน อ่าฮะ
โอ้ยอย่างวะ อะไร
เก้า
น้องสาวทักมาชวนนะ น้องหยก
นะ
ทักมาชวนพรุ่งนี้ จริงๆเมื่อวานแต่ผมบอกว่าพี่เจี๊ยบอยู่คนเดียวเลย
เออ
มาอีกทีนึง
อ้าวเกม
โอ้
ชวนมาประสูอีกทีนึง มาไหม
อ่า ได้
ผมเข้ากระดึงอาจารย์ ครับ
เกมสอง
อุ้ย
วันที่หนึ่งได้อยู่
อย่างวะ
หยุดไง
ศูนย์
ไม่น่าจะอยู่เข้ากระดึงไม่ได้อยู่
เข้าโวอย่างผมเล่นง่ายหรือว่า เล่นง่ายค่อยหยุดเนาะกูหยุด
อ่ะ ศูนย์สอง
แรงงานต้องอยู่ที่
โอ้ ศูนย์สาม ดี สามหนึ่ง
อย่างวะเลี้ยวเขามาหิวกันมา
สี่หนึ่ง
โอ้โห อ้าวอีอย่างวะ
เข้าไปในส่วนของ
ยัง
ห้า
นี่เกมเลย โอ้ ร้านดีเลยวะ
ห้าหก
อะไรวะ
พ่อเลย
ยางอะไรเฮอริเคนไม่ลืม
กลับมา
เฮ้ย
เฮอริเคน
สอง
ใช่ครับ
เออ
เห็นเนี่ยมัน
เดือนที่เดือนก็เปิดเทอมแล้วเนาะ
เออ
วันที่10ก็เปิดเทอมแล้วเลยไปอยู่บ้านก็อาทิตย์
เออ
สอง
2 อาทิตย์
เดี๋ยวเลย
ได้ได้ เสือของโคตรใจ
สองเอาอย่างนี้ก็เสร็จดิ
ใจดิ โอ้
สองสองแปด
โอ้ยสูงจริง
ก็เลย
โอ้ มาตรง
29
ครบหรือยังอ่ะเจอกันคนละสองชุดหรือยังอ่ะโน้ตอ่ะ
โอ้ยเจอทุกคนเลย
โอ้โห93
ไหน
โอ้ พี่เชี่ยลง
ครับศูนย์หมด
ออกไปเลย
สามตรง
มันต้องเริ่มจากศูนย์ก่อนนี่แหละค่อยไปหนึ่ง
ตีบ่อยๆ
14
ต้องตีบ่อยๆจะได้คุ้นกัน
อ่า
สวยเฮ้ย
เฮ้ย
รับได้ไง
โอ้โห
เออ
เอ้ย
เออ
รับได้ไงเมื่อกี้
15โอ้โหไม่ธรรมดาจริง
ฟุกนะเนี่ย
โน้ พี่โน้ตถึงกับตะลึงเลยนะพี่
เราก็ตกใจด้วย
มาได้ยังไง
โอ้โห
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วบอลเสีย
ได้เลย
เต็มแรงแล้ว
อ่า
ครับ
ที่ฝึกกับเด็กเราก็ตีเหมือนกัน
17
ขึ้นอย่างเดียวเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
สองอย่างเนาะ
โอ้ ตายตายตาย
3
เยี่ยม
โอ้นี่ขึ้นแล้วต้องขึ้นดิ สู้เลย สู้ อ่ะ
โอ้ ไม่ถึง ไม่ถึงลูก
เท่ากัน ยัดเลย
ก็ได้ยินดีมามีตัวให้ดัง
อย่างว้าว
2-1โดด นี่ไง
ไปต่อเดี๋ยว
อ้าตายตายตาย
1-3
ต้นหนาไหม
เที่ยวเหรอไม่มีเที่ยว
อ๋อ1-4
อืม ยังรถ
อ้าวท่าน
5-1
เดี๋ยว โน้ต
ครับ
เนี่ยดูนี่ ใช่ยางรถป่ะเนี่ย
แหลกกับโป๊กขาวมา
ไปลอยตรงนี้เลยไม่ใช่
ใช่
ใช่ไหม
อะไร
เอาดีโป๊กขาว
เออ
อ๋อ
แกขายให้กี่บาทน่ะ
เห็นไหม
ฮะ
แกขายให้หรือแกแลก
แหลกเอาดีเอโป๊กขาวไปแหลก
อ๋อ
เออ ใช่ยางรถไหม
ไปแล้ว
เออ
ไอ้แกตีราคาไว้ 400
41 41
เออ
ฮะ400ไหม
เออ
ดีเอเหรอ
ผมก็เลย
ได้เลย
จะตีไปไหนดีแหละดีเอเอามาแหลก
โอ้
ดี
ลองบนศูนย์หา
ติดกับอะไรอ่ะ
1-5
เอามาไว้เฉย
ยางไอ้โน้ตยางไอ้โน้ตประกอบเอาไว้แต่หลังรถ เมียไม่ตีงวง
ตากแดด
เอาไว้ประกอบหมดอ่ะ
ยางเสียหมดอ่ะ
ยางเสียหมดอ่ะ มันร้อนอ่ะ
1-6
โอ้โห
5 7-1
พูดด้วย
ใจ
คือ
1-1เอารับไม่ได้ โอ้โหโดนนิ้วโอ้โหลงด้วยนะไม่ฟาวนะ 9-1
กินไปเลยดีกว่า
สุดยอดเลยเติมกินเลย
ตายตาย
เรียกว่าเกาอ่ะ
1-9โต้เลย อ้าว 11ชูเล่ จ้าเลย
เชิญครับคนต่อไปเบียร์
เนี่ยพอแล้ว
นะ
เอาแรกผม
นะ โยนเนี่ยไม้อ่ะโยนเนี่ย
เย็บพอเย็บกาวเลย
อืม
โอ้ยเย็บอยู่ดีกว่า
เบิดแล้ว
เนี่ยจริงๆยางอ่ะมันโดนโต๊ะมันไม่เป็นไรนะ
เออ
แต่แผ่นนั้นอ่ะป๊อกแตกเลย
เออ
มันเป็นยางที่พี่ป๊อกมาก่อน
เออ
แผ่นนั้นอ่ะ
เออ
เพราะตอนแรกอ่ะผมซื้อแกสี่เหลี่ยมเลย
สรุปคือมีแต่ยางอยู่ในรถใช่ไหม
ไม่รู้แผ่นนั้นยังไงพี่เขาบอกทีแรกอ่ะพี่ซื้อแกสีดำอ่ะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลย ไม่ใช่แผ่นนี้แล้วทีนี้วันนั้นเอามาจะแปะกาวลอกออก พี่ โจ้แกลอกกาวไม่ออกแกเลยบอกเอาเดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นใหม่เลยแผ่นนี้แผ่นใหม่เลย